ไป ตัดเข้าเกม เอาเชี่ย เฮ้ย ขายว่ะ ขาย เฮ้ย Lightning Rod ขาย นี่เลย เอาไปปลูกกับ Candy Blossom ดีกว่า Candy Blossom แพงกว่า ฮะ มันวางได้แค่อันเดียว อ๋อ อ้าว ไอ้เปรตวางได้แค่อันเดียว โอ้โห โอ้ย วางได้อันเดียว สุดยอดเลย ขึ้นเลยเสร็จ ไป ไปหนึ่งไปหนึ่งปิดคลิปก่อน เออ หยุดอัดแป๊บ ไม่ใช่สิ ตัด ไข่ก็ไข่เกลือนะครับ เพราะว่าผมน่าจะดวงดีละ เมื่อคืนเนี่ยเจอไข่บักเอกนะครับผม ห้าสิบล้านนะ เนี่ยไอ้ไข่เนี่ย ห้าสิบล้านนะครับผม ราคาห้าสิบล้านครับ เนี่ยไอ้ไข่สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย ห้าสิบล้านนะครับผม แล้วก็ ไม่นานมานี้ประมาณชั่วโมงที่แล้วมั้ง ผมเนี่ยกด เนี่ยผมทำ quest อันเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ไอ้ quest นกฮูกตรงเนี้ย เนี่ยผมเอาอันนี้นะ อันนี้นะ ผมทำอันนี้ครับผม ไอ้ตรงเนี่ย สองร้อยยี่สิบสองอะ ครับ สองร้อยยี่สิบสองครับผม ผม สองร้อยยี่สิบสอง ผมเนี่ยสุ่มได้ไอ้ นี่ครับผม เนี่ย ไอ้ต้น Moon Blossom นะครับผม ผมสุ่มได้ Moon Blossom ฮะ เสร็จปุ๊บ ไม่นาน พอผมสุ่มได้ Moon Blossom ปุ๊บ ห้านาทีต่อมา ต้นถั่วขายครับ ราคาสิบล้านครับผม อืม พลังแห่งดวงขั้นเทพ ขอพูดเลย พลังแห่งดวงขั้นเทพ อืม นี่ก็อาจจะมาคลิปอันนี้เฉยๆแล้วผม เล่นเฉยๆนะ ตอนส่วนของผมปัจจุบันนี้ก็ เก่งกว่าคลิปแต่ก่อนมาก ทุกคนจำคลิปตอนผมลง Grow a Garden ครั้งแรกได้ไหมครับ พัฒนามากไหมเอา ไอสัตว์พระ มึงมาไงเนี่ย นายเล่นลางตายกันไหม อีโย ตังกูหนึ่ง billion ไอพระสามสิบ อุ้ย มา ไม่ตัดใดๆทั้งสิ้นออกโชว์เลย นะ เปลี่ยนเกมไปเปลี่ยนเกมมาเลยกู อืม วัยรุ่น เข้าโชว์สดๆ โอ้ยเชิต แบบ นี่ เข้าโชว์สดๆ ไปเปลี่ยนคลาสแป๊บ ต้องรออาตมาเข้าตามมา ไปหนึ่งเดี๋ยวหาเชิญเพื่อนก่อน โอ้แม่งกูเล่นก่อนหนึ่งทุ่มอ่ะดิ หนึ่งทุ่มนี่ค่อยกลับมาที่ใหม่ อุ้ย มันอยู่อ่ะ มันอยู่ มันต้องยิง มันอยู่ มันต้องยิง มันต้องพามันเข้ามา ไม่งั้นไม่ได้ เป็นไง เข้าไหม เอ้ย เอาว่ะ เข้าว่ะ แล้วพระ พระกูอยู่ไหน พระกู พระ ห้อยพระสังฆทารานกูอยู่ไหน ดึงพระมาก่อน ดึงพระมาแบบ พระกู <laughs> พระรีบๆมาเร็ว อาตมา เร็ว โยมรออาตมาอยู่ เอาอาตมากู อย่าบอกนะว่าอาตมากูไม่รับอะ อาตมากูไม่รับนี่กูขอด่าอาตมาว่าอับปรี อับปรีไม่ขออับจนซึ่งปัญญา ข้าขอด่าอาตมา ถ้าอาตมาไม่รับนะ ท่านเป็นคนชวนข้ามา แต่พอข้า จะพาท่าน อุ้ยมาแล้ว เดินเราแบบ นี่คือสหายรวมรบ ช่างหัวมันมาช้า สหายร่วมรบ นักดนตรี ยี่มันผ่านยี่สิบครั้ง รอ ก่อนยังไม่เล่น ไอ้ทำไรอะทำไรเออ โอเค หรือพวกเรา ไปเล่นแมปอื่นรอ โอเคโอเคโอเคแม่งเอ้ยกูถอดแมปไปมาไปมาไปมาเนี่ย คลิปนี้เรียวมากนะผมตัดไม่กี่ฉากนะ แม่งดูต่อไปนี้กูจะได้ยินเสียงสตาร์ทรถแล้วปะเนี่ยใช่ไหม เฮ้ย โอเค เล่นด้วย Spam Tower เล่นด้วยเล่นด้วย เอาตามบักเติร์ดไป เพื่อนผมมีคนนึงนะผมโอ้ยอะไร มาครับ เริ่มตั้งแต่ วิธีเล่นวิธีแรก จากมือ กูเคยเล่นแล้วโอ้โหแม่งบูลลี่จัดเลย โหแม่งต้องรอไปไง ไปพร้อมกันไม่ได้ไปพร้อมกันชิบหาย ไปพร้อมกันหลายๆคนไม่ไม่ได้เหี้ยเอ้าไอ้สัตว์โอ้โหแม่งกระโดดเร็วชิบเป้งเลย กูติด ไม่มันเร็ว มันผมกระโดดพื้นหายเร็วไม่ค่อยคล่องครับ ผมกระโดดแบบสแนปกำแพงปกติมันก็ไม่คล่องแล้วยิ่งพื้นหายอีกผมยิ่งไม่ชอบอีกเอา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 อืมชอบแกล้งคนอื่น ไอ้พวกสันดานหมา นี่ไงนี่ไงเอ้า โอ้โหแม่งเอ้ยเจอคนแกล้งอีกแล้ว ใช่ปะน่ะหรือว่าแม่งมันมีหรือว่ามันมีคนเพิ่งโดดมาถึงวะ แล้วทำไมมันมีคนเข้าไปเยอะจังวะไอ้เหี้ย มึงเข้าไปทีละคนกันได้ไหม มึงเข้ามากันหาพ่อมึงเยอะขนาดเนี้ย กูถามมึง ถามจริงมึงเข้ามากันหาอะไรเยอะขนาดนี้วะเฮ้ยชิบพิบหายโอ้โหแม่ง อุ้ยแม่งเก่งกันอีกกู กูเกลียด ไอ้เหี้ยกูเกลียดตรงนั้นชิบหายเลย ไอ้เหี้ยแม่งมีแกล้งกันด้วยพ่อมึงตายแต่ เดี๋ยวถ้ารอบนี้มันมีแกล้งอีกผมจะไปเล่นจริงๆแล้วผมไม่เอาละไอ้มือเฮียเนี่ยเอออะอะ อันนี้กูตกเองเอออันนี้กูตกเองอันนี้กูตกเองเอออันนี้อันอันนี้กูยอมรับเพื่อนกูยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ อันนี้กูตกเองไงสัตว์อันนี้ไม่นับไปอันนี้กูตกเองอันนี้กูกระจอกเอง <laughs> ถ้ากูโดนแกล้งอ่ะเออ กูจะไปเล่นปกติละอันนี้กูตกเองไงกูกระจอกเอง ปุ๊บ ปุ๊บหล่นไปดิ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 อาชิบล็อกอาชิบล็อกอะปุกล็อก ปุกลุกอะปิกลุกไอ้เหี้ยแอดมิน โอ้ยแอดมินมึงเอ้ย โอเคครับผมเล่นปกติฮะ เอามือมาทดแทนก่อนมือไม่ครบสามเล่นยาก เอามือมาทดแทนแบบแม่งเอ้ยมีแอดมินคอยดัก คอยดัก คอยคอยดักผู้เล่นธรรมดาเฮีย โอ้มือแอดมินภาษาอะไรเนี่ยโอ้โหซื้อแอดมินกี่กี่ Robux วะ ซื้อแอดมินสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เพื่อแกล้งผู้เล่นเลย กูอย่างชอบเลยอ่ะ เขามีแต่เอาคืนคนที่แกล้งอะไรแบบนี้ไอ้เหี้ยแม่งเอามาแกล้งผู้เล่นไอ้สัตว์แอดมินนะเฮีย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux แลกแลกกับแกล้งผู้เล่น คุ้มเหรอ มึงเห็นว่าคุ้มเหรอ อันอันนี้ผมขอถามถามแบบตรงตัวเลยนะมึงเห็นว่าคุ้มเหรอ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux แลกแกล้งผู้เล่น ให้ผู้เล่นเขาตายแล้วเขาก็เกิดใหม่มาได้เรื่อยๆ เพื่ออะไรมึงทำไปทำไม คือมึงทำไปทำไม คือ มึงแกล้งปกติอ่ะเออแต่อันเนี้ยมึงเติมแอดมินมาแกล้ง มึงทำไปทำไมมึงทำไปเพื่ออะไร คือไอ้แกล้งปกติอ่ะมันน่าโมโหแต่มันอย่างน้อยมันก็ไม่เปลืองไงอันนี้เตือนนะแม่งไอ้พวกที่ใช้แอดมินแกล้งเนี่ย มึงคิดอะไรอยู่ มึงใช้แอดมินแกล้งคนอื่นเนี่ย สองพันเก้าสิบเก้า Robux แลกแกล้งคน เขาเลือกที่จะไม่มาตรงนั้นก็ได้ คิด ชิบว้า อืมนี่ไง นี่ไง hit hitbox ไง hitbox hit hitbox ไงฮีโร่ ลูกกูชายพันดีกูนี่ไม่ทันไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วแม่งมี โอ้แล้วคือ ฟุกจัด มันมีอันนั้นนะโหมันมีมือตบไฟอ่ะโอ้ มีมือตบไฟอ่ะแล้วแล้วดูตัดสภาพมาทางพวกกู จะเอามือตบไฟยังไงให้มันได้ก่อน developer ตั้งใจแกล้ง อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งไปเอามือตบไฟมาได้ไงวะเนี่ย อุ้ยเอาแล้ว แล้วผมจังหวะนี้ผมได้เจอกับเออราชันเติร์ดแล้วนะผม จักรพรรดิ เออจักรพรรดิออบบี้ ใช่ไหม เออน่าจะไม่สิจักรพรรดิเสื้อฟ้าครับผม วันนี้ กระโดดตามจักรพรรดิเสื้อฟ้ามากระโดดมาครับผมโอ้โหจักรพรรดิเสื้อฟ้าเรา เอาจักรพรรดิกูเกือบตกจักรพรรดิกูยังชอบจักรพรรดิเลย จักจักรพรรดิเอาครับจักรพรรดิเอาเรื่อง จักรพรรดิเราเอาเรื่องจัดครับจักรพรรดิจักรพรรดิไปแล้วครับจักรพรรดิไปแล้ว มาแล้วครับจังหวะนี้ จักรพรรดิโนหนึ่งปุ๊บ ปุ๊บมาแล้วครับจักรพรรดิจักรพรรดิไปเจอจุดคนแกล้งแล้วครับผมก็มาแล้วครับเร็วเหมือน เหมือนกันนะผมเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกัน กูรู้แล้วว่าตั้งชื่อคลิปอะไร ชื่อคลิปพาทัวร์แมป ดีสุด เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราไปเช็คก่อนนะผม Dandy World วันอะไรนะผม ถ้าเป็นวัน V เนี่ย ผมจะดองเล่นทั้งวันทั้งคืน <laughs> ผมต้องการ V ฮะ จาก tier list กูก็บอกไปแล้วว่ากูชอบ V มากที่สุดในอันนี้ มา เรามากันแล้วครับผม กับนายสำรวย วันตัวกากูออกเลย วัน main character กูปิดคลิปเลย มา โอ้โห กิกเทน ออก map simulator เออ เดี๋ยวลองเข้า Forsaken ดู มาดูแอปถ่ายผมจะโอชิบหาย เอาครับ เรามาอยู่กับ Forsaken กันแล้วนะครับผม แม่งเอ้ยกูติดหน้าโหลดแป๊บ เดี๋ยวขอให้มันได้ก่อน ผม ผมกดข้ามรัวๆอยู่นะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงไหม ต้องรอมันสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมันจะให้เราเอง เฮ้ย แม่งเอ้ย Forsaken เข้ายากขึ้นเยอะเลย ปกตินี่กดข้ามปุ๊บได้ปั๊บ เรียบร้อยครับเข้าละ ผมวันเอ็กครับผม กับเชดเลนนะ ชอบเล่นนะ ก็เชดเลนเนี่ยเวลยี่สิบสามวันเอ็กเวลสี่สิบเจ็ดใช่ไหมสี่เจ็ดหรือสี่แปดวะ ผิดอัน กูดูผิดอัน อ๋อสี่เจ็ดครับ เรามาดูตาคนอื่นกันนะ โอ้โห เจสันเวลร้อยว่ะ เอาเรื่องจัด จังหวะนี้เจสันเวลร้อย โอ้โห แม่งเลือดยังไม่ลดเลย อ๋อ เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมา เพิ่งลาดแมน โอ้เชิต คลิปอาจจะได้จบนะ ก็ สิบห้านาทีปุ๊บผมพอเลย อืมอืมอืมต่อยเรียบ กูชอบว่ะ ไอ้เหี้ยกูชอบ ไอ้เหี้ยกูชอบไว้แอนิเมชันแม่งสุดจัดเลย ต่อยต่อยอืออือต่อยอือเหยียบอือล่วง เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเล่นเลยแล้วกัน ไปกันเลย มา I am มาเฟียโซ มาเฟียโซอ่ะ อืม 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 อือหือ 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 พุ่งหลัว พุ่งเหลามาแต่ไกล อะไรคือพุ่งหลัว อ่าครับผม ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมกับเชลสกี้ตัวนี้นะผม สิบห้านาทีละไป